โอเคนะครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในกันในเกม Anime Last Stand นะครับ ก็วันนี้ผมก็ใช้เวลาในการฟาร์ม story อ่า Star Mansion นะครับ ใช้เวลาไปประมาณ หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็ได้สิ่งนี้มานะครับผมนี่นะครับทุกคนก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับโจทาโร่ Over Heaven นะครับผมระดับ Ultimate นะครับระดับเดียวกับ March นะหรือว่า March นั่นเองนะครับ ก็วิธีการหานะครับนี่เลยเราไปที่ Story เลยนะครับ Story Mode นะครับทุกคนอ่ะมันกด <laughs> ค้างหน้าจอกดกดวิวใหม่แล้วก็กดปิดโอเคอ่ะกดมานี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Star Mansion นะครับ แล้วแนะนำไปที่ Act หก นะครับ มันจะได้ก็ต่อเมื่อเราเล่น Act หก นะครับ Normal ก็ได้หรือว่า Nightmare ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นเล่น Nightmare ดีกว่าเนาะใช้แค่ยามิ แล้วก็โบอาแฮนค็อกแล้วก็ซูคุนะไอซูคุนะอีโวแล้วกันเนาะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ชนะชิวๆเลยนะ คือโบอาแฮนค็อกเอาไว้ stun ยามิเอาไว้เล่นต้นเกม ที่เหลือก็ให้สุคุนะเก็บหมดเลยนะครับ ประมาณนั้นเนาะนี่นะครับ แล้วก็ลง Act หก เท่านั้นนะครับทุกคน แล้วเราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ใช้เวลาในการฟาร์มเกือบหนึ่งวัน หรือว่าหนึ่งวันนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู stat คร่าวๆของเจ้าคูโจโจทาโร่ Over Heaven กันเลยดีกว่านะครับ stat นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ damage เริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยสามสิบ นะ อันนี้คือเลเวลสิบหก นะครับ ไม่ใช่เลเวลหนึ่งนะ แล้วก็ต้นไม้ยังไม่ได้อัพนะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบห้า นะครับ ระยะคือมันมันสั้นมาก แต่วงมันใหญ่นะครับ เท่าที่ไปดูรีวิวของคนอื่นๆมา หรือว่าโจทาโร่ร่างแรกนะครับ หรือว่าร่างในตู้อะนะครับประมาณนั้นเนาะของ Celestial อะ speed ในการโจมตีอยู่ที่ หก วินะครับ แล้วก็ crit damage อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะเป็นธาตุ Demonic นะครับ เอาชนะธาตุของ Holy ได้นะครับผม หรือว่าธาตุแสงนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนั้นเนาะแค่นี้นะฮะสำหรับถ้าเราเอามาใส่ช่องแรกใช่ไหมเราก็จะมีเอฟเฟกต์หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ไม่มีเนาะหรือว่ามีวะ เดี๋ยวขอถอดนี่ก่อนแล้วกัน อืม ไม่มีนะ อันนี้มันไม่ใช่เอฟเฟกต์ของสุคุนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเอฟเฟกต์มันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับซุปเปอร์ไซย่านี่ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับ มารีวิวตัวละครทางด้านของโจทาโร่ Over Heaven นะครับ เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ออก เนี่ย ถ้าเป็นอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะ เอ่อโจทาโร่โจทาโร่อยู่ไหนวะ เมื่อกี้ ถ้าเป็นโจทาโร่ร่างนี้มันก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ ประมาณนี้เนาะ คือเหมือนจะยังไม่มีเอฟเฟกต์ของร่าง Ultimate นะครับ ประมาณนั้นเนาะ หรือว่าโจไอ Over Heaven นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์เอ้ย เดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันในเกมกันเลยนะครับผม มา ก่อนที่เราจะไปรีวิวโจทาโร่ Heaven Over Heaven นะครับ เรามาแจกโค้ดกันก่อนเลยนะครับผม ก็โค้ดนี้ก็จะได้ประมาณ สิบ reroll นะครับ นี่นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม กด redeem ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ได้ สิบ reroll แล้วก็ได้โค้ด item อ่าโอเค เรามาดูรีวิวกันเลยนะครับผม หลังจากที่ฟาร์มเงินไปแบบเพลินๆนะครับ เราเปิดขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยววางตัวแรกไปเลยนะครับ ดี โอ เอ้ย ดี โอ ไม่ใช่ ดี โอ มันชื่อโจโจ้เออนะครับวางไปเลยนะครับผมค่าวางครั้งแรกนะครับก็อยู่ที่เก้าร้อยนะครับทุกคน อ้าวเกิดอาการเน็ต ping นิดนึงนะฮะ นี่นะครับวางขั้นแรกนะครับตีเป็น ground นะครับ damage อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนี้คือเลเวลสิบหกนะครับไม่ได้อัพต้นไม้อะไรเลยนะฮะไม่มี buff อะไรทั้งสิ้นนะครับ damage อยู่ที่ แปดพันสิบเก้า ถุย แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่สิบห้านะครับก็อย่างว่านะครับคือไอตัวโจทาโร่ทั้งสองร่างเนี้ยระยะของเขาเนี่ยจะสั้นมากแต่วงในการโจมตีเนี่ยคือใหญ่ใหญ่กว่าวงของตัวเองที่ระยะการตีเนาะ ก็วิในการโจมตีอยู่ที่หกวิเหมือนเดิมนะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อย นะครับ damage เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย นะครับระยะสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอยากดูเอฟเฟกต์ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดสักครู่ดูเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดให้ดูเนี่ย นี่นะก็จะส่ง stand ไปนะครับ อืมไม่ได้ส่ง stand ไป ต่อยระยะไกลเลยเออ ต่อยแอร์ไหม ไม่ต่อยแอร์นะครับแอร์แอร์ไหลยาวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกันแอร์ก่อนลืมลืม ลืมป้องกันแอร์นะครับ เดี๋ยวแอร์หลุดแล้วจะเป็นเรื่องนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วเราดูเอฟเฟกต์ไปเรียบร้อยนะครับอ่ะวงนี้ bug เหรอ อ๋อชิบหายแล้ววง bug อ่ะช่างมัน ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม damage เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย นะครับระยะเพิ่มเป็นสิบเก้านะครับ ระยะไกลขึ้นมานิดนึงนะครับประมาณนี้เนาะ อ่าแล้วขั้นต่อไปนะครับอู้ อะไรวะเนี่ยทำไม damage มันกระโดดวะน่ะ หมื่นเก้าใช่ไหมอันนี้คือหมื่นเก้านะแล้วขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ damage เพิ่มเป็น หนึ่งแสนสี่พัน นะครับแล้วก็ระยะเพิ่มเป็นยี่สิบห้า วิในการโจมตีไม่เปลี่ยนนะครับหกวิเหมือนเดิมนะครับเรากดไป โอ้โหระยะระยะกว้างขึ้น damage เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว โอ้โห แล้วถ้าเปลี่ยนไหมโอ้โหโอราร่านะครับ ส่ง stand Platinum ไปโจมตีนะครับ Platinum Star Platinum OVER HEAVEN นะครับ นี่ไง ส่งไปโจมตีนี่ประมาณนี้นะ ต่อยรัวๆคล้ายๆมัดเลยแต่มัดคือมันอยู่กับที่แล้วก็ต่อยขึ้นหมัดไปนี่คือปล่อย stand ออกไปต่อยนะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ หกพัน นะครับ damage เพิ่มเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับระยะเหมือนเดิมวิในการโจมตีเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแค่ damage เหมือน แบบหนักหน่วงขึ้นอะต่อยแบบหนักหน่วงคือแบบออร่าออร่าอะไรประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับหลังจากขั้นนี้ขึ้นไปนี่คือใช้เงินเยอะมากนะครับ แปดหมื่น เลยนะคือเมื่อกี้ยังใช้แค่หลักพันอะ เมื่อกี้คือใช้แค่หลักพันนะคือตอนนี้ แปดหมื่น และ damage ที่เพิ่มมาคือ สองหมื่น กว่าเอ้าเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะคุ้มนะแต่ก็ไม่คุ้มนะครับแต่ก็เอาไว้เล่นแบบอะไรนะ เออ สำหรับโจทาโร่นะผมว่า buff ใหม่ดีสุดเพราะว่าหลังจากที่ปรับมาใหม่นะครับคือ damage หาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เพิ่มวางเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวก็คือปกตินี่โจทาโร่จะวางได้ประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง test ดูแล้วกันว่าวางได้กี่ตัว สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับถ้าเรามี buff ใหม่ก็จะวางเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวก็คือเป็นห้าตัวนะครับ damage แต่ละตัวก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือโอ้เยอะเหมือนกันนะประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะค่าวางครั้งแรก หนึ่งหมื่นหกพัน เลยนะแต่ข้อเสียก็คือมันไม่ตีแอร์เนาะคือมันไม่ไฮบริดไงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นต่อไปดีกว่านะครับใช้เงินอยู่ที่ แปดหมื่น เนาะ damage เพิ่มเป็น หนึ่งแสนห้าพัน หนึ่งแสนห้าหมื่น พูดผิดไปหน่อยลิ้นพันข้อดีของการอัพใช้เงิน แปดหมื่น เนี่ยก็คือมี Heaven Time Stop นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับผมว่า Heaven Time Stop เนี่ยมันจะหยุดได้ตั้งแต่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนี่คือไม่ตีแอร์นะคือข้อเสียคือไม่ตีแอร์แต่น่าจะหยุดแอร์น่าจะหยุดแอร์อ่ะเราลองขายขายทิ้งนะครับแล้วเราจะไปวางข้างหลังกันแล้วเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะหยุดเวลาทั้ง map ไหมนี่นะครับเราลองกดดู Heaven Time Stop กดเลยกดเลยโอ้ยมีเอฟเฟกต์เสียงด้วยทุกคน Starvation Swardo อ้าวไม่หยุดน่าจะหยุดในระยะเท่านั้นนะแต่ cooldown cooldown น้อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เก้าสิบวิป่ะเอาวางทางนี้ไม่ได้ด้วยชิบหายละประมาณเก้าสิบวินะเมื่อกี้ cooldown อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เสียงด้วยนะครับมาโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดู Effect Skill Heaven Time Stop กันใหม่เลยนะครับว่ามันจะหยุดหรือเปล่ากดเลยหนึ่งสองตั้ม
スタープラチナザワールド。
โอ้โหโคตรเท่เลยนะครับทุกคน Star Pressure Swardo Swardo หยุดเวลานะครับคาดว่าน่าจะหยุดเวลาในวงนี้เท่านั้นนะในในวงไม่ใช่วงโจมตีนะนะคือวงของตัวละครที่สามารถตีไปถึงเนี่ยประมาณนั้นแหละน่าจะจะน่าจะประมาณนี้นะครับอันนี้คือยังไม่รวม buff ของไอจังนะเดี๋ยวเราลองละลองเอาลองอัพไอจังให้มัน buff ได้แล้วกันเนาะโอเคประมาณนี้นะครับระยะเพิ่มมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากยี่สิบห้าเป็นยี่สิบแปดโอ้โหเพิ่มมานิดนึงจริงๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นยี่สิบแปดนะวงยี่สิบแปดประมาณนี้เลยโอ้โหไกลอยู่นะก็คือว่าเนี่ยวงโจมตีมันก็ใหญ่พอๆกับนี่เลยอะประมาณนี้ปะเออแต่ระยะสั้นนะวางได้สูงสุดประมาณสี่ตัวเท่านั้นนะครับนี่ยังไม่มี buff ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะเวลสิบหกเท่านั้นนะครับทุกคนไม่ใช่เวลเจ็ดสิบห้าต้นไม้ยังไม่ตันนะครับก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ โจโจ้ Over Heaven ของเรานะครับ โอเคนะครับ ก็รีวิวจบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคูโจโจทาโร่ OVER HEAVEN นะครับ สำหรับใครที่ยังหาไม่ได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ในการหาให้ได้เร็วๆนะครับผมก็คือตัวละครเนี่ยมัน ก็คล้ายๆจะ meta เนาะก็คือมัน เอ่อ time stop ได้ แต่ข้อเสียก็คือว่า มันจะไม่ตีแอร์นะครับ แต่น่าจะหยุดเวลาแอร์ได้อยู่นะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครโจทาโร่ OVER HEAVEN นะครับ ก็ใครที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะลงนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ